สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาเจอกันในวิดีโอชุดพิเศษนะครับ ที่ผมก็คิดว่าตั้งใจขึ้นมานะครับทำขึ้นมาแบ่งปันแล้วกันนะครับ ซึ่งผมจะมาบรรยายในหัวข้อขายของบนโลกออนไลน์อย่างไรให้รวยนะฮะ ซึ่งผมเชื่อแน่ๆนะครับว่าคนที่ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ยมักจะเจอปัญหาหรือคำถามโลกแตกเลย เออจะขายยังไงวะ แล้วจะขายยังไงให้รวย คนอื่นก็มีออเดอร์ คนอื่นเขาขายได้ทุกวันแต่ทำไมเราขายไม่ได้นะครับ แล้วก็หมดเงินค่าใช้จ่ายการทำเว็บไซต์ การลงโฆษณาเนี่ยหมดไปเยอะแยะเลย แต่ทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่ง ซึ่งนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหัวข้อหลักๆแล้วกัน แล้วให้เพื่อนๆเนี่ยที่เข้ามาดูวิดีโอเนี้ยลองเอาไปต่อยอดกันดูนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำตัวก่อนแล้วกัน ผมชื่อณัฐวุฒิ ภู่เพชรนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ การศึกษาของผมเนี่ยก็ปริญญาตรีนะครับ บริหารเอกการตลาดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ทำหลากหลายหน้าที่นะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยในวิดีโอนี้เนี่ย แต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ทำหน้าที่คือเป็นโค้ชสอนทำการตลาดออนไลน์ให้กับบุคคลทั่วไปแล้วกัน ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ประวัติลึกๆของผมเนี่ยก็ไปพิมพ์ชื่อผมแล้วก็ search ดูใน Google เอาว่าจริงๆแล้วประวัติผมทำอะไรนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อหลักๆนะครับ ห้าหัวข้อแล้วกัน ซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยก็เป็นหัวข้อที่ผมเอามาต่อยอดอีกที เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยได้มีโอกาสนะครับ เอ่อ ได้ไปเรียนรู้จากพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็น internet marketer นะครับ ที่ว่าเก่งมากๆเลย แล้วก็เขาให้โจทย์มาประมาณ ห้า ข้อ ซึ่งผมก็เลยคิดว่าผมจะเอา ห้า ข้อนี้มาแบ่งปันต่อยังไงให้กับบุคคลทั่วไปที่ประสบปัญหาเนี้ย แล้วเอาไปต่อยอดในการสร้างธุรกิจของตัวเองได้ ข้อแรกนะครับที่เขาให้โจทย์ผมมาเนี่ยก็คือเรื่องของ niche แน่นอนครับ หลายคนทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ย การที่เราทำสินค้าหรือว่าขายสินค้านะครับ มันจะมีอยู่สองประเภทนะครับ ในวงการการตลาดเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าสองประเภทนี้มันจะแบ่งคนสำเร็จออกจากคนที่พยายามสำเร็จเลย ต้องบอกก่อนว่านิชสำคัญมากนะ ถ้านิชผิดคือทุกอย่างจบนะฮะ หนึ่งเขาบอกว่าการที่เราจะหาสินค้าหรือบริการมาขายเนี่ย มันแบ่งเป็นสองประเภทใช่ไหมครับ ประเภทแรกเนี่ยคือผลิตสินค้าก่อน แล้วค่อยหากลุ่มเป้าหมาย ประเภทนี้คนส่วนใหญ่ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นเหมือนกันหมด คืออารมณ์ประมาณว่านึกจะขายก็ขาย อารมณ์ประมาณว่าไปเจอของชิ้นนี้มาก็เกิดไอเดียอยากเอามาขาย แต่ไม่เคยดูกลุ่มเป้าหมายเลยว่าเขาต้องการที่จะซื้อไหมนะครับ กับคนประเภทที่สองครับ คือดูกลุ่มเป้าหมายดูความต้องการก่อนแล้วค่อยผลิตสินค้า เห็นไหม มันต่างกันโคตรๆเลย เพราะกลุ่มที่สองเนี่ยคือผลิตอะไรออกมาก็ขายได้อะก็ในเมื่อมันมีความต้องการอยู่แล้วอะจริงไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ niche นะครับผมอาจจะไม่ได้ลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของภาคปฏิบัติแต่เราสามารถหา niche ได้อะจากหลากหลายวิธีเช่นอาจจะไปหาตามกระทู้เว็บบอร์ดนะฮะอะไรก็แล้วแต่นะครับที่คนมองว่ามันคือปัญหาแล้วเราสามารถแก้ไขปัญหาให้เขาได้นั่นแหละครับคือ niche หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาส่วนตัวของเราอะ ถ้าเราแก้ได้นะมันก็คือปัญหาของคนทั้งโลกครับ จริงๆ ผมเจอมาเยอะแล้วแล้วทุกวันนี้เนี่ยผมเองก็เป็นแบบนี้เหมือนกันคือพยายามแก้ไขปัญหาส่วนตัวเมื่อก่อนเนี่ยผมเองเป็นคนนะครับที่ชอบเล่นเกม พอชอบเล่นเกมเนี่ยผมก็มานั่งคิดว่าเออ เราเป็นคนชอบเล่นเกมใช่ไหมเราน่าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์เนาะเออก็เลยสุดท้ายก็เลยสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์จนปัจจุบันผมเองเนี่ยมียอดธุรกิจปีหนึ่งประมาณแปดหลักนะครับตั้งแต่อายุยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะฮะอายุยี่สิบเอ็ดผมมีเงินล้านละนะครับไม่ใช่คนเก่งแต่ถ้าผมทำได้ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ไม่ได้หายากเลยมันอยู่ที่ว่าเราหามันก่อนหรือเปล่า นะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้หาก่อนไงมันเลยมีปัญหาทีหลังเวลาผลิตสินค้าออกมาแล้วมันเลยไม่มี niche หรือเราไม่ได้ดูถึงเรื่องของคู่แข่งไม่ได้ดูว่าตลาดเนี่ยมันเป็น Red Ocean หรือว่าเป็น Blue Ocean แต่ผมเชื่อว่าทุกวันเนี้ย มันหลีกหนีคำว่า Red Ocean ไม่ได้หรอกไม่ว่าจะธุรกิจไหนในความรู้สึกผมนะไม่ว่าคุณจะไปอยู่ธุรกิจไหนอะการแข่งขันแม่งก็โคตรสูงเลยแต่อยู่ที่ว่าเราตอบโจทย์ได้ไหมว่าทำไมวันนี้ลูกค้าถึงต้องเลือกเราถ้าวันนี้เราตอบโจทย์ไม่ได้เนี่ยฮะก็จบธุรกิจยังไงก็เจ๊ง โอเคไหมครับนี่คือเรื่องของ niche ซึ่ง niche เนี่ย เอ่อถ้าจะหาได้อีกวิธีหนึ่งนะผมแนะนำก็ไปใช้งานเอ่อบริการของ Google Trend พิมพ์ไปเลยครับใน Google พิมพ์ว่า Google Trend นะฮะ บริการของ Google Trend เนี่ยถ้าในภาคปฏิบัติเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันสามารถที่จะ search keyword ก่อนได้เช่นสมมุติว่าเราอยากขายสินค้าเกี่ยวกับแฟชั่นเรา search คำว่าแฟชั่นไปเลย search คำว่ารองเท้า search คำว่าเสื้อ search อะไรที่มันแม่งเป็น niche เฉพาะลงไปอ่ะนะครับยิ่งมันเฉพาะเท่าไหร่คนยิ่งทำน้อยจำเอาไว้นะครับแล้ว Google เนี่ยมันจะ gen ออกมาเลยว่าในปีนั้นปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนหน้านั้นเนี่ยมีคน search คำค้นหาคำพวกนี้เยอะไหมยิ่งมีคนค้นหาเยอะแสดงว่าความความต้องการมันเยอะไหมครับก็เยอะ Google มันจะทำเป็นสถิติเปรียบเทียบเป็นกราฟให้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้เทรนด์เนี้ยมันน่าทำไหมหรือว่าเทรนด์เนี้ยมันกำลังตกเทรนด์นี้มันกำลังขึ้นนะครับนี่คือเรื่องของการหา niche ไปหา niche ให้เจอก่อนคนเรานะครับ มันจะมีอยู่สองแบบ คือขาดกับกลัว จะปิดการขายคนได้จะหาความต้องการของเขาได้เนี่ยไปหาว่าเขาขาดอะไรนะครับนี่คืออันดับแรกกับสองไปหาว่าเขากลัวอะไร แล้วถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหาที่เขาขาดได้หรือแก้ไขสิ่งที่เขากลัวได้ยังไงก็ขายของได้ครับ ไม่งั้นประกันแม่งไม่ขายดิบขายดีหรอกจริงไหมเออทุกวันนี้เราทำประกันเพราะอะไรครับเรากลัวไง ถูกไหมเรากลัวตายไปแล้วไม่เหลืออะไรนะครับเราเลยทำประกันนี่คือเรื่องของ niche หัวข้อที่สองนะครับที่ผมได้มาคือเรื่องของ offer จะขายอะไรล่ะในเมื่อได้ niche มาแล้ว เออ อันนี้คือเรื่องของสินค้านะ ถ้าเราได้ niche ที่ตรงกลุ่ม แล้วเรารู้ว่าไอ้ niche เนี้ยมันยังไม่มีใครที่ แก้ได้ หรือว่าแก้ได้น้อย หรือยังไม่มีใครทำเนี่ย ผมว่า offer ของคุณหรือว่าสินค้าของคุณเนี่ย มันหาไม่ยากหรอก แต่ถ้าวันนี้ niche คุณเนี่ยหาไม่ได้ สิ่งที่คุณจะคิดไม่ออกคือ offer แต่คนส่วนใหญ่เลยนะครับ ที่ผมเจอเนี่ย จะมากังวลเรื่อง offer ก่อน คือจะขายอะไรดีวะ จริงปะเรามักจะเจอคำพูดนี้เยอะมากเลย จะขายอะไรดีวะ จะขายอะไรดีนะครับ แต่เราไม่เคยไปดู niche เลย เราเลยหา offer ไม่เจอ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหา niche เจอ ยังไงก็เจอ offer คุณจะรู้เลยว่าคุณจะขายอะไร ถ้าคุณมี niche ที่ถูกต้องและตรงกับที่คุณต้องการแล้วนะฮะ offer มันก็คือสินค้าที่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มเป้าหมายได้นั่นเอง เออ แก้ไขสิ่งที่เขาขาดกับแก้ไขสิ่งเขากลัว ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าสบู่ก้อนหนึ่งเนี่ยฟอกได้ทั้งตัวจริงไหมสมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยสบู่ก้อนเดียวใช้ทั้งสระผมได้ใช้ทั้งถูตัวได้ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวปัจจุบันนี้แบ่งเป็นแชมพูแบ่งเป็นครีมนวดโอ้โหสารพัดอ่ะจริงไหมครับ เดี๋ยวนี้พวกครีมอะไรต่างๆเนี่ยทาได้แต่แค่เฉพาะจุดที่เขากำหนด จริงไหมเหมือนเขาบอกว่าครีมทาหน้าถามจริงทาคอได้ไหมจริงๆมันก็ทาได้ จริงไหมเออแต่ทุกวันนี้คนเขาพยายามผลิตอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น niche ลงมาจริงๆเพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหาเฉพาะจุดไง นะฮะก็อย่างที่ผมบอกไงว่าถ้าวันนี้เรา เรารู้ niche แล้ว เราก็สามารถสร้าง offer ได้ นะครับเหมือนปัจจุบันเนี่ยที่มีสินค้าออกมาเนี่ยมันก็เป็นสินค้าที่เข้ามาแก้ไขปัญหาของพวกเราทั้งนั้นจริงไหมครับเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยคนใช้สบู่ไปแล้วสระผมผมก็แห้งเขาก็เลยคิดครีมนวดไง เห็นไหมมันก็ย่อยลงมาอีก ถูกไหมครับแล้วปัจจุบันในแชมพูนี่มีแบบว่าผมเรียบตรงผมแตกปลายโอ้โหสารพัดเลยเนี่ยครับ offer และเนี่ยครับเขาเจอ niche เห็นไหมฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างคร่าวๆในในการตลาดที่ คุณน่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนที่สามได้ niche แล้วนะครับได้ offer แล้ว ส่วนที่สามคือเรื่องของการทำเว็บไซต์ นะเว็บไซต์นี่สำคัญเลยนะผมว่าบนโลกออนไลน์เนี่ย เอ่อเว็บไซต์เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกถึงความน่าเชื่อถือเลย คือผมว่านะออฟไลน์กับออนไลน์เนี่ยมันต่างกันตรงที่ความน่าเชื่อถือเหมือนเวลาเราไปขายของแบบออฟไลน์เนี่ยแน่นอนเจอเพื่อนขายครีมเพื่อนขายสบู่เพื่อนเนี่ยเฮ้ยมันจะดูขายง่ายว่ะแต่ทำไมขายของบนเว็บไซต์เนี่ยมันไม่มีคนเข้ามาซื้อเลย เหตุผลที่คนไม่เข้ามาซื้อของคุณเพราะอะไรรู้ไหม นะครับหนึ่งครับ niche ไม่ตรง นะฮะ niche ไม่ตรง offer ไม่ได้และสามเว็บไซต์ไม่น่าเชื่อถือครับ บางคนแม่งทำเว็บไซต์กะโหลกกะลามากอะนะฮะแล้วก็เอ่อข้อมูลการติดต่อไม่ครบถ้วนอะไรไม่ครบถ้วนแล้วก็ตัวเราเองก็ทำไม่น่าเชื่อถือไม่มีความสม่ำเสมอในการอัปเดต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเว็บไซต์เนี่ยสำคัญ และมันเป็นตัวบ่งบอกถึงตัวตนแต่ปัจจุบันเนี่ยผมก็ว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะเว็บไซต์เพราะทุกวันนี้หลายคนก็เริ่มไปใช้บริการแฟนเพจแต่ถ้าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเองก็มีธุรกิจบนโลกออนไลน์นะ ผมเองก็มีเว็บไซต์นะมีทั้งแฟนเพจมีทั้งเว็บไซต์เลยเพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมองถึงความมั่นคงของเราแต่ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าการเลือกเว็บไซต์ให้ถูกต้องกับธุรกิจที่ทำนี้ก็จำเป็นนะ คุณต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่คุณต้องการจะได้จากลูกค้าคืออะไรอ่ะ อ่าเช่นคุณต้องการเก็บแค่ข้อมูลเขาอ่ะคุณก็อาจจะทำเป็นเว็บไซต์หน้าเดียวนะครับแล้วก็มีช่องให้ลงทะเบียนใส่ชื่อใส่อีเมลใส่เบอร์โทรนะครับคือเราต้องออกแบบเว็บไซต์ให้ตรงกับจุดประสงค์ของเราด้วยว่า niche เราคือใครกลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครนะครับสินค้าเราคืออะไร เออแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณต้องการทำเป็นเป็นอีคอมเมิร์ซนะครับเป็นเว็บไซต์ขายของเนี่ย ก็ต้องเลือกใช้เว็บไซต์ให้ถูกต้องกับสิ่งที่เราทำด้วยนะฮะ และสี่นะครับคือในส่วนของ traffic อันนี้โคตรสำคัญเลยนะ เว็บไซต์ดีนะครับ niche ตรง offer ได้แต่ไม่มีคนเข้าเว็บเลยขายของได้ไหมครับ ก็ขายไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เนี่ยสำคัญโคตรๆเลยนะฮะ ผมเองเนี่ยเคยเจ๊งบนโลกออนไลน์นะเพราะว่าผมมีความคิดแบบเด็กๆว่าไปจ้างเขาทำเว็บไซต์นะครับได้เว็บไซต์สวยมาสุดท้ายเป็นไงครับไม่มีคนเข้าเว็บเลยขายไม่ได้ครับเพราะตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้นึกไงคือเราคิดว่าแค่มีเว็บไซต์เนี่ยเขาเรียกว่าการทำออนไลน์แล้วจริงๆไม่ใช่ครับคำว่าการตลาดบนโลกออนไลน์เนี่ยมีอะไรที่เยอะกว่านั้น นะฮะถ้าเกิดใครเคยไปตามดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้เนี่ยจะรู้เลยว่าการทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับผมเคยบัญญัติไว้ประมาณสิบเอ็ดช่องทางอ่ะไม่ว่าจะเป็นการลงโฆษณาเขียนบทความนะฮะเป็นการโพสต์โปรโมตตามที่ต่างๆการส่งอีเมลโอ้โหเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย traffic สามารถมาได้จากหลายหลากหลายช่องทางเพราะบางคนนะครับต้องบอกงี้ก่อนบางคนเนี่ยไปยึดไปยึดติดกับ traffic ช่องทางเดียวเช่นไปทำ เอส อี โอ นะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนอะผมคนหนึ่งอะที่ตอนสมัยเข้ามาบนโลกออนไลน์แรกๆอะไม่รู้ครับไปทำ เอส อี โอ เป็นวิธีแรกเลยแล้วแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าการทำการตลาดแบบ เอส อี โอ เนี่ยถือว่าเป็นการทำการตลาดที่ยากที่สุดบนโลกออนไลน์เพราะ Google แม่งเปลี่ยนอัลกอริทึมตลอดเลยนะครับเดี๋ยวอันดับขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งบ้างเดี๋ยวตกมาอยู่อันดับสุดท้ายบ้างสักพักเว็บหายไปบ้างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้าง traffic เนี่ยมันมีได้หลากหลายวิธีมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะสร้าง traffic จากช่องทางไหนแต่ที่สำคัญที่สุดคือ traffic ที่เข้ามาเนี่ยมันตรงกับกลุ่มเป้าหมายไหม เช่นเว็บไซต์คุณขายของเกี่ยวกับวัยรุ่นนะฮะแต่คุณไปได้ traffic เข้ามาแต่มีมีแต่คนที่สูงวัยเงี้ยมันก็คงไม่มีใครซื้อของคุณแน่นอน นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย Google Analytics มันสามารถเก็บค่าได้นะครับเดี๋ยวนี้มีพวกเอ่อพวกโค้ดที่เอาไว้ติดเว็บไซต์ สามารถเก็บค่าคนเข้าชมได้ไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย traffic เนี่ยถ้าเอาแบบสบายๆเนี่ยผมแนะนำก็ลงโฆษณาก็ได้นะครับง่ายสุด นะฮะไม่ก็อาจจะไป เอ่อเขียนบทความแบ่งปันสิ่งดีๆแล้วก็อาจจะไปหมั่นตอบกระทู้ในเว็บบอร์ดนะครับที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราแล้วเราก็ติดลายเซ็นลิงก์กลับมาที่เว็บไซต์ของเราก็ได้อันนี้ก็เกิด traffic เหมือนกันเพราะฉะนั้นจำคำผมไว้นะครับต่อให้เว็บดีเว็บสวยนะครับไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นอยู่ที่ว่ามีคนเข้าเว็บหรือเปล่าแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราหรือเปล่าครับ และสุดท้ายนะครับคือในส่วนของ conversion คนเข้ามาหนึ่งร้อยคนซื้อของเราเท่าไหร่คนเข้ามาหนึ่งร้อยคนลงทะเบียนเท่าไหร่อะไรแบบนี้เป็นต้นนี่คือการวัดค่า conversion นะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยสมมตินะครับผมยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะจ่ายเงินลงโฆษณาวันละ หนึ่งพัน บาทแต่คุณขายของชิ้นละสองร้อยเงี้ยแสดงว่าวันหนึ่งต้องขายให้ได้อย่างน้อยหกชิ้นถึงจะกำไรจริงไหมครับแต่ถ้าวันหนึ่งขายได้สามชิ้นเงี้ย ก็ไม่กำไรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย conversion สำคัญ อย่าทำการตลาดแบบถึก เข้าใจคำว่าทำการตลาดแบบถึกไหม คนที่ทำการตลาดแบบถึกคือประมาณว่าไม่พัฒนา คือจำคำผมไว้นะว่าเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมี feedback เหมือนเราตะโกนอยู่ในห้องอ่ะมันจะมีเสียงสะท้อนกลับมา เพราะฉะนั้นนะครับไอเสียงสะท้อนนี่แหละมันคือจุดที่บอกเราว่าไอสิ่งที่เราทำออกไปเนี่ยมันได้ผลมากน้อยแค่ไหนถ้ามันไม่ได้ผลคุณต้องถามตัวเองเยอะๆพยายามเพิ่มคำว่า why ครับ ทำไม ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แล้วสมองเราเนี่ยมันจะรันไงมันจะรันแล้วช่วยหาคำตอบว่าอะไรที่ทำให้มันไม่เกิดผลลัพธ์ตามที่เราต้องการเช่นเว็บไซต์ยังไม่ตรงใช่ไหม traffic ยังไม่ได้ใช่ไหม offer ยังไม่ได้ใช่ไหมหรือว่า niche มันไม่ตรง คุณก็จะกลับไปย้อนไอ้สี่ข้อก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าวันนี้คุณ niche ได้นะครับ จริงๆถ้า niche ถ้า niche ตรงเนี่ยผมว่าประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่เหลือก็ง่ายแล้วจริงไหมถ้า niche ตรงกลุ่มเป๊ะเนี่ยอีกสี่ข้อที่ถัดมาเนี่ยง่ายแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น ถ้า niche ได้นะครับ offer ได้เว็บไซต์ได้ traffic ได้ conversion ก็ไม่น่าจะมีปัญหา นะฮะ แล้วผมแนะนำว่าผม แถมให้แล้วกันเป็นคุณสมบัติของสินค้าที่ดีสี่ข้อ ซึ่งอันเนี้ย ผมเสียเงินไปอ่ะต้องบอกว่าผมเสียเงินไปประมาณครึ่งล้านนะครับเพื่อซื้อคุณสมบัติของสินค้าที่ดีสี่ข้อเพราะว่าผมเจ๊ง กับสินค้าตัวหนึ่งแล้วมันทำให้ผมรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าที่ดีอ่ะ มันมีอะไรบ้างหนึ่งครับจำเอาไว้เลยนะครับถ้าจะค้าขายบนโลกออนไลน์เนี่ยสินค้าที่ดีนะครับจะต้องไม่เน่าไม่เสียง่าย ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่เคยทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารแล้วผมรู้สึกว่าแม่งโคตรเหนื่อยเลยว่ะเพราะว่าเราเมื่อก่อนผมเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำผลไม้นะฮะ เราผลิตเสร็จอะไรเสร็จแม่งต้องมานั่งเล็กนั่งล้างนั่งเช็ดไม่จบไม่สิ้นอ่ะ นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณสามารถทำแล้วก็คือมีมีเงินทุนที่จะทำเป็นโรงงานแบบว่าอะไรแบบนั้นโอเคอันนั้นผมว่าให้ผ่านตัดข้อนี้ไปได้เลยแต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยคนที่มีทุนน้อยเนี่ยหนึ่งจำเอาไว้เลย ทำธุรกิจที่ เกี่ยวกับของกินเนี่ยระวังไว้เลยเกี่ยวกับคำว่าเน่าเสียง่ายนะครับสอง สินค้าที่ดีต้องมีน้ำหนักเบาขนส่งง่ายเช่นสินค้าคุณเป็นขวดแก้วนะครับมีน้ำหนักสูงโอ้โห แล้วยิ่งขายบนโลกออนไลน์ด้วยนะฮะคุณต้องส่งไปรษณีย์ต้องส่ง อี เอ็ม เอส เนี่ย มีปัญหาแน่นอน สามนะครับสินค้าที่ดีเนี่ย จะต้องมีกำไรต่อชิ้นเป็นเท่าตัว เช่นรับมาร้อยหนึ่งขายร้อยห้าสิบรับมาร้อยหนึ่งขายสองร้อยไม่งั้นคุณไม่คุ้มแน่ นะฮะไม่ใช่กำไรห้าบาทยี่สิบบาทนะคุณจมกับค่าโฆษณาแล้วคุณเจ๊งบนโลกออนไลน์แน่นอนเพราะคุณจะหมดเงินไปกับเรื่องพวกนี้ก็เหมือนเมื่อกี้ที่ผมพูดว่าคุณลงโฆษณาพันหนึ่งของคุณขายชิ้นละสองร้อยเงี้ยแสดงว่าคุณต้องขายได้วันละหกชิ้นคุณถึงจะกำไรสองร้อยบาทจริงไหมครับแต่ถ้าวันนี้คุณขายของนะครับสมมุติว่าชิ้นละห้าร้อย นะครับกำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทเอ่อสามร้อยบาทต่อชิ้นต้นทุนอาจจะสักสองร้อยคุณขายสองชิ้นคุณก็กำไรเท่าไหร่แล้ววะหกร้อยแล้ววะจริงป่ะ เออเห็นไหมครับกำไรเป็นเท่าตัว และสี่นะครับคุณสมบัติของสินค้าที่ดีข้อสุดท้ายคือ สินค้าที่ดีเนี่ยคุณจะต้องสามารถ มีต้นทุนที่แข่งขันได้อะ ไม่ใช่เจ้าใหญ่ลดราคาตัดตุ้มคุณตายเงี้ยจบนะครับบนโลกออนไลน์นี้ผมบอกได้เลยว่า Red Ocean โคตรๆต่อให้วันนี้คุณสินค้าแม่งโคตรจะคุณภาพเลยคนจำเอาไว้นะครับไม่สนใจหรอกว่าคุณภาพไม่คุณภาพ คนสนใจเรื่องราคามาเป็นอันดับแรก จริงไหม ลองถามตัวคุณดู นะฮะ ถ้าวันนี้สินค้าคุณภาพเท่ากันแต่เขาขายถูกกว่าไงเขาก็ขายได้มากกว่าคุณครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนนี้สำคัญนะฮะอันนี้ผมผมแฉหมดเปลือกเลยนะที่เหลือเอาไปต่อยอดเอาเองแล้วกันนะครับผมให้ไปละห้าข้อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขายสินค้าบนโลกออนไลน์อย่างไรให้รวย ส่วนใครนะครับที่อยากเข้ามาติดตามผมนะครับอยากได้ เนื้อหาดีๆข้อมูลดีๆจากผมเนี่ยก็ติดตามได้นะครับสองช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook ของผม ณัฐวุฒิ ภู่เพชรนะฮะซึ่ง Facebook ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเพื่อนผมน่าจะเต็ม ห้าพัน คนแล้วคน follow อีกประมาณเกือบหมื่นคนอ่ะ นะฮะก็ไปกด follow เอาละกันหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ไปติดตามผ่านแฟนเพจณัฐวุฒิ ภู่เพชรละกัน อันนี้ก็ผมจะแชร์เกี่ยวกับเรื่องแนวคิดนะครับเกี่ยวกับ ข้อความดีๆนะครับคุณก็จะได้อะไรดีจากเฟซผมเยอะอะแน่นอนไม่ลบเฟซคุณแน่นอนนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็หวังว่ามันจะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่เข้ามาบนโลกออนไลน์หรือมันจะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่แล้วกำลังหาทางออกไม่ได้มาดูวิดีโอนี้แล้วเนี่ยคุณน่าจะได้รู้แล้วว่าตอนนี้คุณพลาดจุดไหนไปบ้างก็ไปแก้ไขซะนะฮะไปแก้ไขให้มันครบทั้งห้าข้อโอเคไหมครับก็เดี๋ยวพบกับผมใหม่ได้นะครับในวิดีโอถัดๆไปแล้วกันถือว่าวิดีโอตัวนี้ทำมาเป็นชุดพิเศษ เดี๋ยวถ้าเกิดกระแสตอบรับมันดีเดี๋ยวจะมีเวอร์ชันต่อไปนะครับมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำการตลาดบนโลกออนไลน์อย่างไรให้รวยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ